ค่ะวันนี้พี่เพ็ญจะพามาดู พี่เพ็ญจะตอนกิ่ง พริกไทยซีลอนนะคะ สังเกตดูเขาจะมีรากแขนงออกมานะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม ตรงนี้จะเป็นรากเดี๋ยวเพ็ญให้ดู เห็นไหมตรงนี้เป็นราก พี่เพ็ญก็เลยจะลองมาตอนดูค่ะโอ้โห ก็เลยจะมาตอนดูเนี่ย พริกไทยซีลอนได้กินหลายรอบแล้วค่ะเนี่ย เขากำลังติดลูกอ่อน ก็ทำได้ช่วงหน้าฝนละค่ะรากแขนงเขาออกเยอะ ก็เลยจะมาลองตอนดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนี่เจอแล้วเนี่ยค่ะ นี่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  อุปกรณ์พี่เพ็ญก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรค่ะเดี๋ยวพี่เพ็ญให้ดูตืดตืดก็มีกากมะพร้าวนะจ๊ะนิดหน่อย อย่าหนักเกินไปแล้วก็มีเชือกแค่นั้นเองเพราะว่าเขาจะมีรากลอยอยู่แล้วเนาะ พริกไทยซีลอนอะ นี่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 เขามีรากลอยอยู่แล้วจ้ะเห็นไหมนี่ พี่เพ็ญก็จัดการหุ้มตรงนี้เลยค่ะ นี่เดี๋ยวทำให้ดูแต่ทีนี้ใครจะถือกล้องให้ก็ไม่มีไงก็ต้องตัวเองคนเดียวนี่แหละ นี่ไม่ได้ยากหรอก เนี่ยค่ะพี่เพ็ญกรีดถุงไว้แล้ว ปื๊ดนี่ กรีดถุงไว้แล้วพี่เพ็ญก็จะหุ้มเลยนะคะ หุ้มตรงรากนี่แหละหุ้มแล้วคว่ำลง หุ้มอย่างนี้หุ้มอย่างนี้หุ้มกาบคว่ำลงนะเพราะว่าหน้าฝนเดี๋ยวมันแฉะเดี๋ยวมันเป็นเชื้อราแล้วก็รัดเชือกแค่นั้นเองเดี๋ยวเป็นทำให้ดูเดี๋ยวตอนจบคลิปเดี๋ยวเป็นลงให้ดูนะ แป๊บหนึ่ง ขุยมะพร้าวไม่ต้องใช้เยอะค่ะใช้แค่นี้เองเห็นไหมเล็กๆถุงน้ำจิ้มเล็กๆนี่เอง ปื๊ดเดี๋ยวตั้งกล้องก่อนชึบ นี่เห็นไหม แป๊บหนึ่ง เนี่ยค่ะหลังจากนั้นพี่เพ็ญก็ได้นะนี่ขุยมะพร้าว พี่เพ็ญก็เอามาหุ้มเลย หุ้มแล้วก็ เอาส่วนที่เป็นกาบคว่ำลงค่ะน่าจะติดเลยพี่เพ็ญว่าเพราะว่ารากมันออกมาตั้งขนาดนี้แล้ว ถ้าไม่ติดมันก็เกินไปละ พืชอื่นไม่มีรากเขายังติดเลยเนาะ นี่เอาขุยๆ มามัดไว้ อยากได้อีกสัก 4-5 ต้นค่ะแต่พี่เป็นทำกิ่งตุ้มประมาณ6กิ่ง6ตุ้ม ได้แล้วหนึ่ง มัดยังไงก็ได้นะคะให้มันแน่นๆมัดให้แน่นๆเข้าไว้ เรื่องขยายพันธุ์ต้องบอกพี่เป็นเลย เป็นเนี่ยขยายไว้เลยอยากได้ยังไงเพราะว่าเราไม่มีตังค์ซื้อละซื้อมาอย่างละต้น2ต้น เอามาขยายเอาคอยดูรากจะเดินนานขนาดไหน คอยดูรากมันจะเดินขนาดไหนเดาเอานะคะเนี่ยมันน่าจะติดแหละ เพราะว่ารากมันต้องขนาดนี้แล้ว ที่แน่ๆต้องมัดให้แน่นนะคะแล้วอย่างไงกาบมะพร้าวขึ้นเพราะว่ามันเป็นหน้าฝน น้ำลงเยอะๆก็เชื้อราแน่นอน เชื้อรากับหน้าฝนนี่ของคู่กันเลยจ้ะ โอ้ my god my god อันนี้ยาวไปไหม เอาใหญ่ยาวตรงนี้เลยจะได้กิ่งเดียวเลย ขอให้ติดนะจ้า ไม่ได้ใช้น้ำยาเร่งรากอะไรทั้งสิ้นนะคะเพราะว่าพี่เพ็ญว่าเห็นลักษณะมันออกรากขนาดนี้ มันจะไม่ติดก็เกินไปแล้ว เดี๋ยวลูกน้ามาเห็นก็หัวเราะพี่เพ็ญอีกค่ะว่าโอ้โหตอนทุกอย่างจริงๆก็นี่แหละเป็นวิธีการประหยัดต้นทุนนะคะ สิ่งที่เรา จะต้องทำนี่แหละค่ะแบบนี้เลย ซื้อมาปลูกได้เจริญเติบโตก็จัดการตอนเลยค่ะ บางอันอยู่ไปมันเบียดกันเยอะไปเนาะ ตอนขยายออกไปเลย ไปปลูกที่ใหม่ โอ้นูหักเลยโอ้หักกิ่งแขนงใช่ไหม กิ่งแขนงหัก มัดให้แน่นนิดนึงเพราะว่าระวังลมระวังอะไร ไปแล้ว4กิ่งค่ะ เหลืออีก2เดี๋ยวพี่เป็นหาก่อน อีก2กิ่งเจอแล้วอีก1กิ่งจ้า เจอแล้วอีก1กิ่ง นี่แหละ ทีนี้พอเขาแตกใหม่เราก็ค่อย กิ่งนี้เอาตรงไหนดีอันนี้ดีกว่าไอ้นั้นไว้ให้มันแตกแขนงไป เสร็จแล้วพี่เพนให้ดูนะ ตะวันสองตา ฝนมันตกค่ะวันนี้ไปไหนก็ ไปสวนใหญ่ก็ไปก็ต้องวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยเดี๋ยวไปค่ำๆไปให้อาหารปลาทีเดียวไปเย็นๆ พายุเป็นอาทิตย์แล้วทำอะไรไม่ได้เลย ตรงไหนอีกสุดท้าย6กิ่งสุดท้ายพอ อันนี้ไม่มีรากก็ไม่มั่นใจว่ามันจะติดหรือเปล่าก็เลย ไม่ตอน หาที่รากออกมาแบบชัวร์ๆเอาที่ชัวร์ๆเลยนะ เดี๋ยวนะพี่เป็นหารากก่อน บ้า หมดแล้วค่ะท่านผู้ชม งั้นก็เอาเป็นกิ่งที่เป็นการทดลองแล้วกันอีกกิ่งหนึ่ง เป็นการทดลองกับกิ่งที่รากน้อยๆ ว่ามันจะเป็นยังไง จำไว้เลยกิ่งนี้กิ่งน้อยสุด กิ่งนี้กิ่งน้อยสุดเลย เดี๋ยวพี่เพ็ญจะให้ดูนะ เพ็ญขอมัดไอ้นี้ก่อน มองเห็นเชือกนี้ที่เรามัดไว้นานแล้วค่ะ ดูมันจะขาดแล้ว อายุมันหมดอายุแล้ว แล้วกิ่งมันจะล้มลงมาทั้งหมด ลมยิ่งแรงๆ อยู่ มันเตรียมเชือกมาพอดีเลย นี่ แล้วค่อยรวบขึ้นทีหลัง โอเค สำเร็จ เดี๋ยวพี่เพ็ญให้ดู สำเร็จ สำเร็จ นี่ มาดูกิ่งตอนของพี่เพ็ญนะจ๊ะ นี่เป็นการตอน นี่พริกไทยซีลอนนะคะ ใช้ตุ้มน้อยๆ ก็พอ เดี๋ยวก็มาดูกันนะคะ ว่ารากเขาจะออกตอนไหน เดี๋ยวพี่เพ็ญมาลงรายละเอียดให้ดูอีกทีนึง เนี่ยค่ะ หกกิ่งเท่านั้น <laughs> โอ้ หกกิ่งเท่านั้น ก็ถือว่าเยอะนะคะ หกกิ่งเท่านั้นเนี่ย ก็ได้กินมาเป็นตะกร้าแล้วค่ะตรงเนี้ย แต่ปีนี้มันแล้งๆ หน่อยค่ะ มันเลยเพิ่งจะเนี่ย เพิ่งจะแตกใหม่ ปกติมันจะดกมาก เดี๋ยวเพ็ญตัดออกมันจะแตกแขนงมากกว่านี้อีก ก็สำหรับคลิปนี้ก็เนี่ยนะคะ พามาดูแค่นี้แหละ ช่วงฝนตกหางานทำ <laughs> ขยายพันธุ์เรื่อยไป คลิปนี้พี่เพ็ญสวัสดีจ้า